ที่เขาไม่รู้จัก แต่ถึงจะเมามากทว่าความจำของเขา
วันหยุดก็มาตกปลา
กลับชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบ
อยู่บ้านเฉย
จะรับเป็นเงินสดหรือว่าเช็คล่ะ
อ่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ
ตกปลา
เธอตอบเสียงสั่นเล็กน้อย
ใช้เวลาเป็นประโยชน์ไง
พยายามสวมบทบาทให้เป็นหญิงขายบริการ เพื่อจบความสัมพันธ์บ้าบอนี้
ตกปลาให้แมวเนี่ยเนี่ยอาหารแมว
ไม่โทษเขา ไม่โทษตัวเองให้เสียเวลา คนเรายามมันบ้า มันก็ทำอะไรผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนเธอที่เมื่อคืน คิดหนีออกจากบ้าน จนมาลงเอยกับผู้ชายอย่างเร่าร้อนเช่นนี้
โอ้อิ่ม
ดีที่ทุกอย่างของเมื่อคืนเป็นไปด้วยดี ทำให้เธอไม่รู้สึกเสียดายอะไรที่เสียไปนะ
อ่ะเดะ เนี่ยสีชมพูอ่ะ
และเขาก็ยังหน้าตาดี รูปร่างดี
สีชมพูสีชมพู
และเอวดีมากอีกด้วย
มันดึงแล้วเมื่อกี้
อายุเท่าไหร่แล้ว
ตัวนี้เก็บเลยเอาคันใหม่ดีกว่ามันหักนั่นน่ะ
ชายหนุ่มที่หันไปคว้าเช็คเงินสด มาจ่ายค่าตัว เอ่ยถามอย่างหวาดระแวง
เอาสีสีแดงสีแดง
เมื่อคืนเขาไม่มีสติทว่าตอนนี้เมื่อได้เห็นผิวพรรณและหน้าตาอ่อนเยาว์ของหญิงสาวบนเตียง
รอก่อนรอก่อน รีบลากอะไร
เขาจึงอดที่จะถามไม่ได้
สีแดง
ยี่สิบห้าแล้วค่ะ
ดูปุ่มดูปุ่มนะ
งั้นให้สองหมื่นห้า
มันส่องไอ้ไอ้นี่ได้ใกล้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ เธอตอบเขินๆรับเงินแล้วยกมือไหว้ก่อนจะรีบลงจากเตียง
ส่องใกล้ๆได้ไหมเนี่ย
ไปแต่งตัวอย่างร้อนรน ท่าทางไม่เป็นมืออาชีพ คงเพราะเป็นมือใหม่แกะกล่อง
ดูปุ่มนะ
ฉันไปนะคะ อืม
ปุ่มสีอะไรวะเนี่ย
มองหน้าชายหนุ่มอยู่ครู่ใหญ่ จึงตัดสินใจหมุนตัวออกจากห้องไปทันที
วันนี้เป็นที่อะไรหกป่ะ
บนพิภพ ถอนหายใจไม่รู้ว่า เขาโล่งใจ หรือว่าหนักใจกว่าเดิม ในขณะที่ก่อย่ากลับบ้านอีกครั้ง ไม่เจอบุพการี แต่เจอพี่ชายตัวดี นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน เธอไปไหนมา รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง ไปค้างบ้านเพื่อน เธออย่าโกรธแม่เลยนะ แม่เองก็เสียใจที่ทะเลาะกับเธอนะ พี่ก็ทำตัวดีๆบ้างสิ
เออกระโดดกระโดด
แม่จะได้เลิกด่าฉัน เออ
กระดิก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 เนี่ย
จะพยายาม อ่ะ เอาเงินนี่ไปไว้ใช้
ปลาตัวเล็กก็เปล่าวะ
แล้วก็รีบไปหางานทำซะ เธอหยิบเงินแบงค์สีเทาออกมาให้พี่ชายห้าใบ
เออ
ก่อข้าวมองเงินที่เรียกได้ว่า มากสำหรับครอบครัวของเขา มากเกินกว่าก่อย่าจะให้เขาได้ เข้าไปเอาเงินนี้มาจากไหน ฉันไปขายตัวมา จะบ้าเหรอ สำนึกไว้ว่าฉันต้องขายตัวมาเลี้ยงพี่ เพราะฉะนั้นโตได้แล้ว หัดมีความอดทนอดกลั้นบ้าง นี่เธอล้อพี่เล่นใช่ไหม ฉันพูด
แบนหมด
จริง น้องสาวสะบัดหน้าเดินเร็วๆเข้าห้อง เล่นเอาพี่ชาย มองตามไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก
โอ้
เขามองเงินที่น้องสาวให้มา
นี่เห็นไหม
รู้สึกผิดและเสียใจที่ก่อย่าทำเช่นนี้
เนี่ยปลาหมอ
ความจริงเขาอยู่อดอดอยากอยากตามเงินที่ตนเองเคยได้
เอาออกดิ เอาเข้าในออก
แต่แม่คงเห็นเขาไม่ได้เรื่อง
กำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่เนี่ย
จึงพานไปลงเอากับกอย่า
ปลาหมอปลาหมอ
เขาเป็นลูกชายสุดที่รัก
เนี่ย นี่ของแท้เลยยี่สิบกว่าตัวแล้วเนี่ยปลาหมอเนี่ย
ที่แม่อุ้มมาตั้งแต่เกิด ในขณะที่ก่อย่าถูกเลี้ยงดูให้ทำทุกอย่างในบ้านมาตั้งแต่เด็กๆเขาไม่คิดจริงๆว่า
มีแต่ปลาหมอเลยโอ้ตายไปแล้ว
เรื่องราวทะเลาะกันเมื่อคืน ระหว่างแม่กับน้องสาวทำให้เธอตัดสินใจทำเช่นนี้ กอย่าเข้าห้องอาบน้ำแต่งตัวก่อนจะออกมาทำกับข้าวกิน
แสดงว่าปลาหมูเยอะมากเลย
ไม่ลืมที่จะทำเผื่อพี่ชายด้วย แม้จะทะเลาะกันบ้าง เพราะว่าเธอก็ไม่ได้เกลียดชังอะไร เพียงแต่ว่าบางครั้งก็โมโหหนักไปบ้างเท่านั้น
โอ้ คุณนึกว่า
อย่าทำแบบนี้อีก
คุณว่าได้ปลาไม่ยกเฉย
พี่จะรีบไปหางานทำ โลกภายนอกน่ะ ไม่ได้ใจดีเหมือนที่แม่ใจดีกับพี่นะ ไม่ว่าพี่จะไปที่ไหน
ของผมไม่กินเลยเนี่ย
พี่ก็ต้องเจอคนที่ใส่แย่เกินทนทั้งนั้นแหละ
ผมมายี่สิบกว่าคนไม่มีใครกดไลค์กดแชร์เลย
เข้าใจแล้ว พี่จะอดทน
เฮ้ยมันส่งรูปผีอะไรวะ
เงินเนี่ยถ้ามีงานทำพี่ก็จะรีบคืน ไม่เป็นไร
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ฉันโอเคนะ หญิงสาวตอบหน้าแดงระเรื่อ ก่อนจะรีบกินแล้วรีบเข้าห้องไปนอน ปล่อยให้พี่ชายมองเงินที่ได้จากน้องสาว
อะไรถ้อยทีถ้อยอาศัย
และตั้งสติว่า
มันคือยังไงอ่ะ
เขาต้องรีบไปหางานทำให้เร็วที่สุด เขาไม่อยากให้กอย่าต้องไปทำงานแบบนั้น
ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นแบบไหน
น้องสาวของเขาเป็นคนสวย นิสัยแม้จะดุร้ายไปบ้างทว่าเธอมีจิตใจที่ดี
อ้าว
เธอไม่ควรใช้ร่างกายตัวเองหาเงินแบบ
เป็นฝรั่งไง
นี้
we have
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์
we have คืออะไรอ่ะ
ก่อข้าวที่เรียนจบเพียงปวส
แปลว่าอะไร we have อ่ะ
เลือกที่จะสมัครงานเป็นพนักงานหน่วยรักษาความปลอดภัย
พวกเราอ่ะ we พวกเรา have
เขาได้รับมอบหมายให้คอยเปิดประตูให้เจ้าของบ้าน
have มี มีพวกเราอ่ะยังไงไม่เข้าใจงง
ภายในหมู่บ้านหรูหราแห่งนี้
มันก็พิมพ์ภาษาไทยดิพิมพ์ภาษาอังกฤษทำไม
เรียกได้ว่า งานไม่ได้ยากเย็นอะไร เขาทำงานกับพนักงานอีกหนึ่งคน
ได้ปลาฉลามทำไงวะเนี่ย
ถือว่างานครั้งนี้ ค่อนข้างไปได้ดี เงินเดือนรวมค่ากะค่าทำงานล่วงเวลาก็เกือบเกือบหมื่นห้าพันบาท
อ๋อกดติดตามเออ
การทำงานสองคนมีปัญหาน้อย
กดติดตามก็ดี
ทำให้ก่อข้าวทำงานได้อย่างราบรื่น
เป็นคนไทยเหรอนึกว่าฝรั่งนึกว่าพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้
แม่ยิ้มหน้าบาน ส่วนน้องสาวถอนหายใจอย่างโล่งอก ก่อย่าผลักดันตัวเอง
กดติดตามหนึ่งพันรอบดิ
เรียนจนจบปริญญาตรี